ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเล่น intro เพลงพูดไม่ได้ของ Potato นะครับ เพลงนี้จะประกอบด้วย เก้า คอร์ดนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆใช้คาโป้หนีบที่ห้องที่สองนะครับ โดยเพลงนี้จะใช้ในคีย์ E นะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด E แต่จะไม่ไม่กดเต็มทั้งคอร์ดอย่างนี้นะครับ โดยการเกาเราจะกดที่ กดแค่สายที่หนึ่ง กดลงไปเลยสายที่หนึ่ง ห้องที่สี่ แล้วก็ให้เพื่อนๆใช้มือขวา เล่นสายหนึ่งสายสองกับสายหกพร้อมกัน โอเค แล้วก็สอง หนึ่งโอเค ต่อมา กดที่ห้องที่ห้า สายที่หนึ่ง แล้วก็กลับกลับมากดที่สายที่หนึ่งเหมือนเดิม ห้องที่สี่ แล้วก็ปล่อย อ่า เล่นแค่สายที่หนึ่ง โอเค แล้วก็มากดสายที่สอง มาเล่นสายที่สอง นี่ หนึ่งหนึ่งสอง โดยการไม่กดอะไรเลยครับ อ่า ได้อย่างนี้แล้วคอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด บี หก slash D sharp ให้เพื่อนๆใช้นิ้วกดที่เฟสที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดห้าเส้น แล้วใช้นิ้วก้อยมากดที่เฟสที่เจ็ดของสายสอง อ่า ส่วนนิ้วนางกดที่สายที่ห้าของเฟสที่หก อย่างนี้ แล้วก็เล่นพร้อมกันครับ สายที่สองกับสายที่ห้า แล้วก็มือขวาเล่นลงมา สี่ สาม ต่อมา ให้กดที่สายที่สอง ของห้องที่ห้า อย่างนี้ แล้วมากดที่สายที่สองของห้องที่เจ็ด อ่า แล้วก็ปล่อย แล้วก็เล่นแค่สายที่สอง สองกับสาม ต่อมา อ่า เป็นคอร์ด D B Major เซเว่น กดเหมือนเดิมเลย กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของเพจที่สี่ แล้วก็มากดสายที่สอง ของ ของ อ่า ห้องที่ห้า แล้วก็มากดสายที่สี่ ของ ห้องที่หก อ่า มือขวาเล่นที่สายที่ห้ากับสายที่สองพร้อมกัน อย่างนี้ แล้วก็มาเล่นที่สี่ สายสี่ สี่ สาม โอเค สี่กับสาม ให้เพื่อนๆใช้นิ้วก้อยต่อมา กดที่ สายที่สองของห้องที่เจ็ด อย่างนี้ แล้วก็กลับมากดที่ สายที่สองของห้องที่ห้า ได้อย่างนี้แล้ว ปล่อยทั้งหมด กด กดแค่ห้องที่สี่ แล้วเล่นสายสอง อ่า จะเป็นกดแบบ hammer on นิดนึงนะครับ hammer on ครับ กด อ่า ส่วนห้องที่สี่ให้กดแบบ hammer on นะครับ กดที่สายที่สองของห้องที่ห้า แล้วก็กดประมาณนี้ครับ เพื่อนๆกด นิ้วกลางลงไปสายที่สองของห้องที่ห้าแล้วก็ปล่อย แล้วมากดที่สายที่สาม มือนิ้วชี้ยังอยู่เหมือนเดิม กดที่สาม สายที่สามของ ห้องที่หก อ่าต่อมาเป็นคอร์ด B ก็จับเหมือน B ปกติเลยนะครับ ให้เพื่อนๆที่ให้เพื่อนๆใช้นิ้ว นิ้วชี้กดสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าของห้องที่สอง แล้วใช้นิ้วกลางนิ้วกลางกดที่สายที่สองที่สามที่สี่ของ ห้องที่สี่ มือขวาให้เล่นสายที่ห้ากับสองพร้อมกัน แล้วก็มาเล่นสายที่สี่ กับสาม โอเค คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด A sus ทู เพื่อนๆกดที่สายที่สามกับสี่ของห้องที่สอง อ่า อ่า เสียงจะเป็นประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นให้เพื่อนๆกดที่ สายที่สองของห้องที่สอง เล่นแบบ Hammer on ครับกดลงไปแล้วก็ปล่อย แล้วก็เล่นสายที่สอง กดอีก เล่นสายที่หนึ่งโดยไม่กด อ่าเป็นประมาณนี้ โอเค อันนี้คือคอร์ด A sus สองนะครับ ต่อมาเป็นคอร์ด E major เซเว่น slash G sharp ก่อนที่จะเล่นคอร์ด E major เซเว่น slash G sharp ให้เพื่อนๆกดนี้ก่อน แล้วก็มากดที่ ใช้นิ้วโป้ง กดที่ สายที่หก ของห้องห้องที่สี่ นิ้วกลาง นิ้วกลางกดสายที่สามห้องที่สี่ นิ้วนางกด สายที่สี่ของห้องที่สี่เหมือนกัน โดยการเล่น สายที่สามกับหกพร้อมกัน แล้วก็สายสามอีกทีหนึ่ง แล้วก็เล่นสายที่หนึ่งโดยการไม่กด แล้วให้เพื่อนๆใช้นิ้วชี้ มากดที่สายที่สองของเฟสที่สี่ของห้องที่สี่ อ่าเอาใหม่นะครับ อ่า สายที่หนึ่ง แล้วก็มากดนี่ เป็นประมาณนี้ครับ คอร์ดต่อมาคือคอร์ด A sus สอง slash จี บี ให้เพื่อนๆกดนิ้วโป้งที่สายที่หก ห้องที่สอง และใช้นิ้วนางกดสายที่สี่ห้องที่สองเหมือนกัน ใช้นิ้วกลางกดที่สายที่สาม มือขวา มือขวา ให้กด สายที่หก หก สี่ สาม สี่ หนึ่ง หก สี่ สาม สี่ หนึ่ง คอร์ดต่อมาเป็นคอร์ด A slash B ให้เพื่อนๆกดเลย กดที่ เฟสที่สอง สายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดตรงนี้ แต่ ไม่ต้องเล่นสายที่หกกับสายที่หนึ่ง เล่นได้แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ เล่น เล่นได้แค่สอง สาม สี่ ห้า อ่า นี่คือคอร์ด A slash B คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด บี เซเว่น ก็กดเหมือนเดิม กด กดที่ห้อง อ่า ที่สองเหมือนเดิม สายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว ใช้นิ้วนางหรือนิ้ว นิ้วไหนก็ได้ที่เพื่อนๆถนัด กดที่สายที่สอง ของห้องที่สี่ แล้วมากดที่ มากดที่สายที่สี่ของห้องที่สอง แต่เล่น ห้ากับสอง สายห้ากับสายสองพร้อมกัน แล้วก็มาเล่นที่สายสี่กับสาม จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ